และนี่คือชาเลนจ์ตกแต่งพิซซ่าหน้าลูกอมเริ่มได้เอ่อเธอเริ่มก่อนสิ มาแล้วมาร์ชเมลโล่ น่าอร่อยอ่ะ ดูสวยมากโชคดีอ่ะ ตาฉันนะ ชีสสีฟ้าแหวะกลิ่นแรงมากอ่ะ เออไม่ไหวแล้วโอ้จมูกด่วนทำบุญบ้างนะจ๊ะ เอาล่ะตาฉัน ช็อกโกแลตสีชมพูยังไม่ได้แกะซะด้วยสิปังมากอ่ะ ดูน่าอร่อยที่สุด อยากให้ลองชิมเลย เข้ากับพิซซ่าสุดๆ หัวหอมไม่รับไม่ได้นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย เออฉันได้ลูกอม สวยหวานน่าทานสุดๆวันนี้ดวงดีมาก หน่อย เอานี่ไปหมุนมาทางซ้ายซะหน่อยเตรียมตัว <gasps> ปะปะป่าร่วงลงมา ลงพิซซ่าฉันพังพินาศลองชิมดูเพื่ออร่อยนะทำกันได้เออได้กลิ่นแล้วอยากจะอ้วก ตาเธอบ้างแล้วว้าวฮะกระดะ เย่ งม เออไม่มีพิซซ่าที่ไหนแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว ทรมาน ช็อกโกแลตมันช่างแสนอร่อยฟินเวอร์ อุตะ อะไรอ่ะใคร ทำขนมตกไว้แถวเนี้ยดูสิว่ามันไปไกลขนาดไหน ลองชิมหน่อยก็แล้วกันนะ อร่อยฟินจนบินได้ ตามรอยไปหม่ำต่ออืมฟินจนชนไม่อยู่แล้วสิบสิบสิบอันนี้อันนี้ ฮัลโหล เติมความหวานกันสักหน่อยฮะอะไร หอมหอมใครทำขนมตกแถวเนี้ย สีฟ้าซะด้วยสิไม่เกรงใจเลยนะหวานละมุนสุดๆเลยจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่สนแล้วล่ะ ตามรอยไปเลยละกันอืม ฮะโผล่มาได้ไงอ่ะห้องชาเลนจ์สีฟ้าปะทะสีชมพูไม่สนแล้วขอมัมก่อน โอ้ดูขนมทั้งหมดนี้สิแยกเป็นสีๆเข้ากับสาวๆด้วยอ่ะ ที่เป่าฟองสบู่พร้อมแล้วเอาเลยจ้าคนสวยเป่าฟองเพื่อรับรางวัลไปเลยรางวัลที่ลีน่าเลือกก็คือหมากฝรั่งของรางวัลแสนหวาน อร่อย ถึงตาแมรี่แล้ว เป่าไม่ได้เลย สิ่งที่ได้คือที่มาร์กหน้านั่นเองให้ตายสิทำไมจะต้องมาโดนอะไรแบบนี้ โธ่แมรี่สภาพดูไม่ได้เลยอะรีน่าเป่าอีกทีเร็วโชคดีจึงฟองสบู่ของรีน่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นเออไม่เห็นต้องใหญ่ขนาดนี้เลย ช่วยด้วยช่วยด้วย งั้นขนมพวกนี้ฉันขอเลยก็แล้วกันไม่ นี่อย่าเพิ่งห่วงขนมห่วงตัวเองที่อยู่ในฟองสบู่ก่อนเถอะ <laughs> งั้นเรามาเปิดจานนี้กันเลยดีกว่ามะได้เลยโอ้ว้าวดูน่ากินจังเลยอะเข้ากับสีชุดฉันสุดๆไปเลย อืมงั้นกินเลยนะ อร่อยจังอ่ะ เพลินเลยเชียวนะรีน่า ขอบ้างสิสงสัยจังว่าจานของแมรี่มีอะไรอ่ะเพราะว่าถ้านี่คือรางวัลของรีน่าของแมรี่ก็ต้องอร่อยเหมือนกันสิ ฮะทำไมมีอยู่แค่เนี้ย ได้แค่นี้เนี่ยนะ ของลีน่ายังได้เต็มจานเลย อ๋อคิดออกแล้ว ต้องนี่เลยเตาร้อนน่าสนใจดีกระทะร้อนด้วยเหรอนี่จะทำอะไรนะแมรี่ ก็เริ่มใส่ขนมชิ้นเล็กๆลงไปในกระทะแบบนี้แล้วก็วัตถุดิบพิเศษ ป๊อปคอร์น <laughs> ใส่ลงไปเลย ลุยกันเลยไอเดียเจ๋งนะแมรี่ ทีนี้ก็รอให้ป๊อปคอร์นสุกไอเดียแมรี่นี่สร้างสรรค์จริงๆอะ ชาชาโอ้นั่นมันเริ่มสุกแล้วใช่ไหมป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลต จะอร่อยขนาดไหนกันนะ เฮ้ยดูนั่นสิรีน่า <laughs> ป๊อปคอร์นสีฟ้าเหรอ ฉันว่าเธอน่ะคิดไม่ถึงเลยใช่ไหม งั้นชิมเลยนะ ว้าวมันดีมากและทีนี้ก็ กลายเป็นป๊อปคอร์นสุดเจ๋งไปซะแล้วอะ โอ้ใช่เห็นด้วยเลยแมรี่น่ากินและไม่ต้องเลยนะรีนะไม่ต้องมาแย่งของฉันเลยแว่นสามมิติด้วยเหรอดูอะไรดีนะเออฉันชอบหนังเรื่องนี้จังอะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโอ้โห จะเริ่มหม่ำยังไงกันดีล่ะเนี่ยให้ใส่ลงไปในถ้วยก่อน อือเล่นละ จากนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงไป อือ เพิ่มความแซ่บนัว ตาฉันบ้างนะแต่ฉันไม่อยากกินมาม่าต้มแบบธรรมดา ฉันอยากจะได้อะไรที่เลิศๆกว่าแบ่งเส้นออกเป็นครึ่งหนึ่งแบบเนี้ย จากนั้นก็ทากาวที่เล็บซะหน่อยมันต้องออกมาไฮโซ แปะเส้นมาม่าลงไป เป่าให้แห้งของฉันเสร็จเรียบร้อยหอมยั่วยวนน้ำลายจะกินแล้วนะคะทุกคนแซ่บอีหลีนะคะ อุ๊ยตายวายกรีดแปลกประหลาด เล็บเส้นมาม่าไง สวยพอดูได้อยู่นะเธอ ไหนลองลดน้ำดูสิ ฮะมามามาไม่โชว์เล็บเหี่ยวเลยอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Blackpink Challenge เปิดเมนูแรกของเรากันเลยสเตซี่เธอเปิดก่อนเลยไหนดูซิเรามีอะไรกินมั่งงานศิลปะมินิมอลของใครกันล่ะเนี่ยไม่นั่นมันเค้กต่างหากแล้วหลังจากที่เสียใจไปครั้งที่แล้วสเตซี่ดูเหมือนจะชอบอันนี้นะเนี่ยอ๋อมันสวยงามเหลือเกินน้ำตาจะไหลอะสเตซี่ช่วยเรากัดคำโตๆเลยนะจ๊ะอย่างนั้นแหละละลายในปากเลยสิเธอ เออทำไมของเธอดูไม่น่าสนใจเลยล่ะขนมปังกับวิปครีมนี่นะ อ๋อคิดออกแล้วฮะเออหวัดดีจ้าเชฟจูลส์เรามาเริ่มกันเถอะค่ะคุณเชฟ จูลี่ว้าวใจเย็นเนี่ย นี่เรามีนินจาอยู่ในนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ถึงขั้นเปลี่ยนชุดเลยสเตซี่เขาต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะจ้ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย นี่เธอรู้วิธีใช้เครื่องนี้ไหมเนี่ย ฉันคิดว่าใช้ได้แล้วนะ ไหนดูสิ โอ้โหคุณพระนี่เป็นเค้กที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยจูลี่เธอนั้นมันเซียนจริงๆดูดิ enjoy นะจ๊ะแต่ก่อนอื่นหยิบที่ช่วยฉันหน่อยสิ <laughs> โอ้คุณพระ ดูไอศครีมแสนอร่อยนี่สิ แล้วก็เค้กสีดำสุดเจ๋ง จูลี่รีบกินเลยเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเธอก็ด้วยใช่ไหมสเตซี่ฉันรู้ว่าอันนี้มันต้องสุดยอดแง่หมุนวงล้อซิว่าจะได้ท็อปปิ้งเป็นอะไรเอ่ยสเตซี่เอาเลย <gasps> bubble gum topping candy ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> แล้วเราก็จะบอกว่าซอสหยุดมันต้องออกมาสุดยอดแง่ๆเลยอะ
Oh yeah.
ในที่สุดก็ได้กินสักที <laughs> อ่าและฉันจะได้อะไรกันนะตื่นเต้นจังโอ้ มันไม่ใช่ยาสีฟันซะหน่อยอ่ะมันคือขนมต่างหากเฮ้ยก็ยังเชื่อใส่ลงไปในไอศครีมของจูลี่คงอร่อยนะดูไหนดูสิ โอ้ สเตซี่สุดยอดบอกกี้รสสตรอเบอรี่แสนอร่อย perfect สำหรับเค้กเธอเลยนะ อืมสตรอเบอรี่หอมกรุบกรุบเชียว จูรี่หมุนอีกครั้งสิจ๊ะขออันเจ๋งๆสักทีเถอะอู้ ฮะนี่มันอะไรอ่ะเอ้ยสวยแล้วซอสพริกนี่นะได้ยินว่าซอสเนี่ยเผ็ดโคตรๆไม่รู้สิเธอจะกินได้เหรอจูสเดี๋ยวรสชาติไอศครีมก็เสียหมดหรอก
Wow.
โอ้แม่เจ้าเผ็ด ผ็ดเผ็ดจะมาเลย น้ำปั่นเย็นเจี๊ยบ ช่วยชีวิตฉันทีเออเธอไหวมะ ฉันรู้ว่ามันเผ็ดดื่มเข้าไปเยอะๆเลยเออก็ยังชั่วไปกันต่อเลยนะ สีเรียว สีรุ้งสดใสอะเทลงไปเลย โอ้ my gosh เหรอต้องใช้แหนบขออันนี้เลยนะ เลือกแค่สีชมพูเหรอ แค่คีบใส่ให้เต็มถ้วย ค่อยๆคีบไป เอ้ยเมื่อไหร่จะเต็มนี่ใหญ่เคสสเปรย์สีฟ้าทำแบบนี้ก็จบเรื่องแล้ว <laughs> จะเต็ม ใกล้จะเต็มแล้วหรือยังอะ ฉีดเข้าไปเป็นสีฟ้าให้หมด ดูนี่เคสเรียบร้อย <gasps> เร็วมากแม่ทำได้ไงอะเออถึงเวลาหม่ำ อุตารู้สึกเหมือนโลกมีหลากสีเลยอะ โห my gosh โอ้ตายแล้วทรงผมใหม่สวยดีอะสีสันเยอะจริงๆเลยนะเจ้าวาวโอ้ไม่น่าหม่ำเลยอะ ขอบคุณที่ติดตาม อี พี นี้ อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่ง บ๊ายบาย